ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอนำเสนอ โตโยต้า โคโรล่า อัลติส นะครับ รถปี สองพันเก้า ครับผม ในราคาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้เคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ ราคานี้คงจะเข้าใจนะครับว่าเป็นแท็กซี่ เพราะว่าถ้าเป็นรถบ้านก็ต้องมีถึง สองแสน ขึ้นนะครับผม แต่ก็ทำมาเยอะนะครับ ถูกๆ คุ้มใช้ครับผม ไฟหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ สีทำสีใหม่ ช่วงล่างภายในทำให้ใหม่หมดเลยนะครับ รถสวยๆผมไปขี่คุ้มๆครับ ในราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วยังแปลงโฉมหน้าหลังเป็นใส่โฉมปี สองพันสิบสอง ด้วยนะครับ เครื่องเดิมเลยนะครับ เครื่องเดิมๆ พันหกร้อย ความร้อนปกติครับ วิ่งทางไกลได้ เกียร์ธรรมดา ช่วงล่างดีครับ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า น้ำมันล้วนติดฟิล์มมาใหม่นะครับ ภาษีไม่ขาด เล่มเอกสารชุดโอนครับ และยังมีประกันชั้นสามอีกเต็มปีเลยนะครับ หนึ่งปีเต็ม พิกัดดูรถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ สามารถส่งได้ครับผม นี่ครับ สนใจก็สามารถสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมลงไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับผม ภายในก็ยังใหม่สะอาดนะครับ ภายในไม่โทรมครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคาครับผม จากประสบการณ์ที่ขายรถตัวเองด้วยขายคนอื่นด้วยก็ รถแท็กซี่ปลดป้ายนี่จะขายดีมากกว่ารถบ้านนะครับ ภาษีหกห้าเลยนะครับ ภาษีเต็มปี ห้องเครื่องสวยๆครับ และสำหรับคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ